ตัวเองซอมบี้เพียบเลยอะกลับเถอะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้ช้อปปิ้งเลย
โอ้โหตัวเองจะซื้อทันได้ไงเนี่ย list เยอะขนาดเนี้ย
นี่ไง เวลาเหลือเฟือเลย
เร็ว
ซื้อเร็ว
หนีเร็ว ปลอดภัยแน่นะ
ปลอดภัยสิ ก็เข้ารหัสข้อมูลตามมาตรฐานวีซ่า
อืม ขอนะ
สบายเนาะหนังถูกมากเลย่
ใช
อะเจง
อืม ตัวเอง
ใช้เลยค่ะ K-Wave Credit Card แค่โชว์ แตะ คุ้ม ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษจากร้านค้าชั้นนำมากมาย ทุกอย่างเร็ว ครบ จบได้ในบัตรเดียว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ